นาวดีมารีวิวดวงตามราศีครึ่งปีแรกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตาม
ราศีพิจิกประจำครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูไพ่กันเลยค่ะ เทพพระศุกร์ เทพพระเสาร์ พระพรหมฤาษี พระวิษณุกรรม พระลักษมี พระนางสุพรรณมัจฉา ความไม่เที่ยง พระนางเบญจกัลยาณี พระแม่อุมา ท้าวทัตรส ราหู พระแม่ปราวตี เรื่องการงานของชาวราศีพิจิกประจำครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลาที่การงานมีความผันผวนนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวขึ้นอยู่กับ สิ่งที่คุณกระทำมา ใดที่ตกงานและต้องการงานใหม่นะคะ ก็จะได้งานแบบแปลกๆ แบบฟุกๆ กับได้งานเฉยนะ เด่นสำหรับผู้ที่ทำงานทางด้านอาชีพหมอดูนะ ความเชื่อนะที่ต้องใช้ sixth sense กับคนที่ทำงานประจำอยู่ จะมีผู้ใหญ่ในในองค์กรค่อนข้างเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูคุณดี ทำธุรกิจส่วนตัวลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมนะ อุดหนุนคุณเป็นอย่างดี โดยรวมเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ดีและปนกับสิ่งที่ร้ายนะ เป็นวัฏจักรของชีวิตไปตลอดในช่วงครึ่งปีแรกนี้ ทั้งดีและร้ายอยู่กับบุญกุศลที่คุณสั่งสมมาจริงๆ การเงินของชาวราศี พิจิกในช่วงครึ่งปีแรกเป็นช่วงที่คุณคิดเครียดวิตกกังวลเรื่องเงิน หวังว่าคุณจะมีความสำเร็จทางด้านการงาน มีโอกาสมีโชคฟุกๆเข้ามา โชคฟุกๆแล้วอยากมีลาภลอยก้อนใหญ่แล้วนะ คุณเนี่ยจะได้อุปถัมภ์ดูแลคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะ ผู้ใหญ่ภายในบ้านนะนะ ในช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาให้คุณจะต้องเปย์นะคะเปย์นะคะหารให้กับบริวารดูปรับเปลี่ยนเป็นการเลี้ยงแบบพอเพียงตามเงินในกระเป๋าของคุณนะ อย่าใจดีดูแลจนเกินตัวนะ จะมีค่าใช้จ่ายซ่อนเร้นที่มันคาดไม่ถึงเข้ามาเรื่อยๆ เช่น มีบ้านหลังคารั่วอยู่ซ่อมแซมบ้านนะคะ ระบบน้ำ ระบบไฟฟ้าเสื่อมโทรมไปตามสภาพ มันเลยจะมีค่าใช้จ่ายซ่อนเร้นที่เกิด และบางท่านเนี่ยจะต้องเข้าไปดูแลช่วยเหลือญาติพี่น้องที่เกิดเหตุไม่คาดฝันไม่คาดคิด มีบริวารมาเพิ่ม ต้องดูแลเพิ่มนะคะ แบบไม่ได้ตั้งใจปุบปับได้มาดูแลต่อนะ ทำให้ต้องเตรียมเงินสำรองเงินนะคะ หากมีค่าใช้จ่ายซ่อนเร้นขึ้นมา มันจะได้ทำให้คุณไม่ได้ช็อตเรื่องโชคลาภของชาวราศีพิจิกช่วงครึ่งปีแรก
มากนะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คุณพอจะมีโชคลาภฟุกๆเฮงๆเข้ามาบ้างตามวาระบุญส่งผลเล่นแบบมุดดินนะคะ ทางออนไลน์ เลขที่เด่นของชาวราศีพิจิกช่วงครึ่งปีแรก เจ็ดเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ เรื่องความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเนี้ยเป็นความรักจะเลือกความสบายใจนะคะในการคบหากัน หาคนที่มีศีลเสมอกัน ชอบเหมือนกัน อะไรที่มันเหมือนกันนะคะ ตัวคุณรู้อยู่แล้วว่าหากศีลนั้นไม่เสมอกันก็จะอยู่ด้วยกันยาก หมั่นพาไปเติมบุญบุญด้วยกันนะ คิดแบบไม่เข้าข้างตัวเองนะคะ เช่นบางอย่างที่เราอาจจะดูแลเขามากเกินไป เข้าไปรุกล้ำในพื้นที่ส่วนตัวเขามากเกินไปนะ เราควรปรับจูนเพื่อให้เริ่มต้นให้คุณและเขาคบกันได้ในระยะยาว
นะคะ
เรื่องสุขภาพของชาวราศีพิจิกในช่วงในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มันดูแลเรื่องการรับประทานอาหารนะให้ครบห้าหมู่และอย่ากินเยอะเกินไปเพราะมีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นจะเป็นต้นเหตุให้คุณเป็นโรคอื่นๆตามมา เช่นคอเลสเตอรอล โรคเบาหวาน เพิ่ม เอ็น ซี ดี ต่างๆ ก็จะตามมานะคะ วิธีการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กันรักษาศีลห้า เวลาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ ทำบุญปล่อยปลาน้อมบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตปัจจุบัน พบเข้าไหว้สักการะบูชาพระพรหมน้อมบุญนะคะให้กับเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองกายและใจของคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะ เป็นเครื่องป้องนะคะ คุ้มครองคนดี